When twilight falls, stars appear. When winter ends, spring is here. When storm clouds pass, skies are clear. When I'm alone, you are near. When breezes blow,
เฉลี่ยเลขคณิต นะ ในกรณีที่ข้อมูลถูกจัดเป็นอนุภาคชั้นหรือข้อมูลที่แจงความถี่แล้วนั่นเองนะ เอา หลักการอันแรกข้อที่หนึ่งนะเป็นขั้นๆไปนะขั้นตอนนะ ขั้นตอนที่หนึ่ง หาจุดกึ่งกลาง หรือ xi นี่ซะก่อนจุดกึ่งกลางของแต่ละภาคชั้นนั้นเราใช้ นะเป็นสัญลักษณ์ว่า xi ใช่ไหมล่ะ หาจุดกึ่งกลางหรือหา xi นี้ของแต่ละภาคชั้น นะเสียก่อน สูตรการหาของมันก็นี่ครับ จดเอาไว้เลย การหาค่าจุดกึ่งกลางของแต่ละภาคชั้นนั้นเราหาได้อย่างไร ครับ จุดกึ่งกลางของอนุภาคชั้นใดๆก็ตามมันจะเท่ากับ นะเท่ากับ เอาขอบบน และขอบล่างของ ชั้นนั้น บวกกันแล้วก็หารด้วย2หารด้วย2ก็คือเฉลี่ยกึ่งกลางนั่นเอง อนุภาคชั้นที่หนึ่งมีขอบบนเป็น30นะ ขอบล่างเป็น20สมมุตินะ เราก็เอามาบวกกัน30บวก20แล้วก็มาหารด้วย2คือแบ่งครึ่ง30บวก20ได้อะไร50 50หารด้วย2ก็ได้เท่าไหร่20 25เพราะนั้นเราก็ได้แล้วว่า ค่าของข้อมูลตัวที่อยู่กึ่งกลาง นะของชั้นที่หนึ่งนี้มีค่าเท่ากับ25นะ เพราะเราก็ได้ว่า ชั้นอื่นก็เช่นเดียวกันชั้น2ชั้น3ก็โดยวิธีเดียวกันนี้ หรือถ้าเราไม่เอาค่าขอบบนหรือขอบล่างบวกกันเราจะใช้ค่าของขีดจำกัดบนกับขีดจำกัดล่างของแต่ละอนุภาคชั้นบวกกันแล้วหารด้วย2ก็ได้2แบบนี้ออกมาได้ค่าเท่ากัน นะ ขีดจำกัดบนบวกขีดจำกัดล่างหารด้วย2นี้ อันนี้เป็นวิธีหาค่าจุดกึ่งกลางของ แต่ละอนุภาคชั้นนะครับ หาเหมือนกันเลย นะทุกๆอนุภาคชั้น นะจดลงไปเดี๋ยวอย่างให้ดูวิธีหา นะ ขั้นตอนที่สอง นะขั้นตอนที่สองครับ นะขั้นตอนที่สองนะ ขั้นตอนที่สองก็ หาอะไรก่อน ความถี่ของแต่ละภาคชั้นนั้นส่วนมากโจทย์จะบอกมาให้ ในตารางแจกแจงความถี่แล้ว นะ อันนี้ ขั้นตอนที่2เราก็ไม่ต้องไปหาความถี่หรือ F I เหล่านี้นะครับ นะครับ กึ่งกลางของแต่ละภาคชั้นนะก็ใช้สูตรดังกล่าวนี้เอาขอบบนของบวกกับขอบล่างแล้วหารด้วย2หรือจะเอาขีดจำกัดบนบวกขีดจำกัดล่าง ของแต่ละภาคชั้นหารด้วย2ก็ได้ นะครับ นี่คือขั้นตอนที่1เอาข้อ2ขั้นตอนที่2แล้วก็หา fi คูณ xi ก็หมายความว่าหาผลคูณระหว่างความถี่นะ หาผลคูณระหว่างนี่ หาผลคูณของความถี่กับค่าของจุดกึ่งกลางของแต่ละภาคชั้นนั่นเอง นะก็พูดง่ายว่าหา fi คูณ xi หรือ นะก็คือเอาความถี่ของแต่ละอนุภาคชั้น คูณกับค่าจุดกึ่งกลาง ของอนุภาคชั้นนั้นๆนะ ต้องเป็นชั้นเดียวกันนะไม่ใช่เอาคนละชั้นมาคูณกันนะผิด นะถ้าของชั้นที่1ก็ต้องเอาความถี่ชั้นที่1คูณกับค่าจุดกึ่งกลางของชั้นที่1ถ้าเป็นชั้นที่5ก็เอา ความถี่ของชั้นที่5คูณกับค่าของจุดกึ่งกลางของชั้นที่5นั่นเอง นะครับ คูณเข้าไปนี่นะ ขั้นตอนที่2นะครับ ขั้นตอนที่3นะขั้นตอนที่3ก็ ครับ เราก็หาผลบวกรวมเนี่ย นะ หาผลบวกรวมของ ความถี่ คูณกับค่าจุดกึ่งกลางของแต่ละภาคชั้นนั่นเองก็เอามาบวกกันก็หาผลบวกรวมทั้งหมด นะเราจะใช้คำว่าหาผลบวกรวมของผลคูณระหว่าง ซิกมา นะ fi คูณ xi ก็หมายความว่านำเอาค่าของ fi คูณ xi ที่ได้จากขั้นที่2ดังกล่าวเนี่ย ในแต่ละอนุภาคชั้นนั้นนะมารวมกันให้หมดนั่นเอง นะเราก็เรียกว่าเป็นซิกมาของ fi คูณ xi ใช่ไหม นี่นะขั้นตอนที่3เอามารวมกันให้หมด ขั้นตอนที่4ก็หาผลบวกรวมของความถี่ทุกๆอนุภาคชั้น ก็คือหาซิกมา fi นะ หาผลบวกรวมของความถี่ทุกๆอนุภาคชั้น นะ พอได้4ขั้นตอนนี้แล้ว ขั้นตอนที่5สุดท้าย ก็นำมาไปหา x bar โดยใช้สูตรสำเร็จ ถ้าวิธีนี้มันจะง่าย นะ หาทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็เอาไปแทนค่าเราในสูตรสำเร็จ ทีนี้เราจะหาแต่ละอย่างนี้เรานะเมื่อกี้ก็บอกกันแล้วว่าเราควรจะใช้ตาราง หามันจะง่ายและสะดวกขึ้นเป็นระเบียบเรียบร้อย นะ อ้าว สูตรที่ใช้ก็นี่ครับ นี่แหละครับหรือสูตรไหนก็ได้เลือกเอา x bar เท่ากับซิกมา fi คูณ xi เมื่อ i เท่ากับ1ถึง k หารด้วย ซิกมาของ fi เมื่อ i เท่ากับ1ถึง k นี่สูตรนี้ เราก็ต้องหาค่าไอ้นี่ออกมา ผลบวกรวมของ fi คูณ xi นี่เป็นเท่าไหร่ แล้วก็หา ค่าผลบวกรวมของ ความถี่ fi นี่เป็นเท่าไหร่เรามาแทนค่าลงในสูตรเป็นตัวเลข ก็หาค่า x bar นี้ได้ ดังกล่าวนี้ก็ให้ดูที่ตัวอย่าง นะครับ ทีนี้ในการตีตารางนั้นก็จะให้ดูแบบฟอร์มตาราง นะ เอา ครับต่อไปครับ เพื่อความเข้าใจการสร้างตาราง เพิ่มเติมในการหาค่าต่างนะ ให้ดูจากตาราง นะ วิธีสร้างตารางก็นี่ครับ อันนี้เป็นตารางแจกแจงความถี่ที่แบ่งเป็นช่วงชั้นเรียกว่าเป็นแต่ละภาคชั้นนั่นเอง นะ จุดกึ่งกลางของภาคชั้นนี่ xi นี่เราหาได้อย่างไรเนี่ย นะ เราจะต้องตีตารางนะเพิ่มขึ้นมาสอง ตาราง ตารางแจกแจงความถี่นั้นนะส่วนมากก็จะให้มาสองช่องแล้ว ช่องที่แบ่งข้อมูลออกเป็นช่วงชั้นอนุภาคชั้น นะ เป็นช่องที่หนึ่งและช่องที่สองคือช่อง ความถี่นี่เขาบอกมาให้ ช่องที่สามที่เราจะสร้างเพิ่มเติมก็คือนี่ช่องนี้ ช่องหาจุดกึ่งกลางของ อนุภาคชั้นนี่ นะเราก็ ตีเพิ่มเติมมา อีกช่องหนึ่งก็คือช่องที่เราหาผลคูณระหว่างความถี่กับค่าจุดกึ่งกลาง ของอนุภาคชั้นนี่ ก็เพิ่มเติมมาแค่สองช่องนั่นเอง นะการสร้างตารางเพิ่มเติมมานะ อ้าวทีนี้ดูตัวอย่างละนักเรียน นะดูตัวอย่างนักเรียนจะได้ รู้และเข้าใจ นะดียิ่งขึ้น ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับนักเรียน นะตัวอย่างที่หนึ่ง นะ นะ อันนี้ก็ชี้ให้เห็นเน้นไป ไอ้ fi คูณ xi นี่มาจากไหนล่ะนี่ก็เอา xi คูณ fi นี่เข้าไปนี่ ความถี่คูณกับค่าจุดกึ่งกลางของแต่ละภาคชั้น เนี่ยไอ้ตามลูกศรชี้โยงให้ดูเนี่ยนะ อันนี้ไม่มีปัญหานะ คือเข้าใจ นะครับ เอาต่อไป นะ ทีนี้เราก็มาดู ตัวอย่างที่หนึ่งได้แล้ว เอา ก่อนถึงจะไหนหนึ่งดูให้หมดเส้นซะก่อน นี่คือจุดกึ่งกลางของอันแต่ละภาคชั้น x 1หมายถึงจุดกึ่งกลางของชั้นที่1 x 2ก็คือค่าข้อมูลตัวที่เป็นจุดกึ่งกลางของอนุภาคชั้นที่2เรื่อยไป xk ก็หมายถึงค่าของจุดกึ่งกลางของข้อมูลที่อยู่ในช่วงชั้นที่ k สุดท้าย นี่นะครับ ความถี่ ก็เหมือนกัน f1 คือความถี่ของอนุภาคชั้นที่1 f2 คือความถี่ของอนุภาคชั้นที่2สุดท้าย fk ก็เช่นเดียวกัน ต่อไปเอา2อันนี้คูณกัน นี่ครับจุดกึ่งกลางของอนุภาคชั้นคูณด้วยความถี่ของมัน ก็ออกมาเป็นนี่ นะ ก็มาใส่ไว้ตรงช่อง fi คูณ xi นี้ นี่ครับ ก็เป็น f1 คูณ x1 นี่ครับนี่นะ ชั้น2ก็เป็น f2 คูณ x2 นี่ นะเรื่อยไป ชั้นสุดท้ายก็เป็น fk คูณด้วย xk นี่แบบเนี้ยนะ เสร็จแล้วเราก็มาหาผลบวกรวม นะ การหาผลบวกรวมของความถี่ทุกอนุภาคชั้น นะ ก็นี่ นะ ท้ายสุดนี่นะของตาราง นะก็เป็น ซิกมา fi เมื่อ i เท่ากับ1ถึง k จะเท่ากับ n เนี่ย เอาความถี่ของทุกอนุภาคชั้นบวกกันให้หมด ได้เท่าไหร่ก็เอามาใส่ลงไป มันจะเท่ากับจำนวนข้อมูลทั้งหมดที่อยู่ในชุดนี้นั่นเองหรือเท่ากับ n นั่นเอง ชั้น fi คูณ xi ก็เหมือนกันเนี่ยช่องเนี้ย ช่อง fi คูณ xi ก็เอาผลบวกรวมทั้งหมด เหล่านี้บวกกัน นะ เราก็มาใส่ไว้ณใต้สุดตารางก็เป็นซิกมาของ fi คูณ xi เมื่อ i เท่ากับ1ถึง k เท่าไหร่ก็ใส่เป็นตัวเลขเอาไว้ เสร็จแล้วเราก็นำตัวเลขที่เรารวมไว้ทั้งหมด แล้วนี้ไปแทนค่าลงในสูตรสำเร็จ ก็ได้ค่าเฉลี่ยเลขคณิต ตามต้องการ นี่เข้าใจไหม เอาดูตัวอย่างนะเอาตัวอย่างที่หนึ่ง